เกียจก็ให้นักบินยกไปให้
Hello Socialcam ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งอุปกรณ์นะคะบน
แต่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวต้องรับผู้การใช่ไหม
เฮลิคอปเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
รับที่ไหนผู้การ
ซึ่งอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็ประกอบไปด้วยเครื่องช่วยชีวิตนะคะ
ไม่ใช่เขาจะให้ไปรับจากจากที่นี่หรือ
นะคะ มีกระเป๋า Rescue นะคะ ซึ่ง
ตีตี
เอ่อ ในนี้ก็สามารถทำคลอดเย็บแผลสารพัดประโยชน์นะคะ มีเครื่อง suction แล้วก็เครื่อง เอ อี ดี นะคะแล้วก็มีเครื่อง immobilization นะคะ
แล้วก็ยกคนพอเขายกตัวเราก็ออก
ทั้งหมดนี้จะวางอยู่บน
แต่ว่าเตรียมก่อนใช่ไหม
บนเปลนะคะ ก็จะเออมีรอง spinal board ด้วยนะคะ
งั้นพอท่านเริ่มใกล้ ๆเวลายกตัวแล้วสักเที่ยง
มี head immobilization ด้วยอยู่ทางหัวนะคะ
บ่ายเกือบบ่ายเนาะ ก็มา
มี infusion pump นะคะ
ได้เลย
infusion pump นะคะแล้วก็เครื่องช่วยหายใจเนาะ
แต่ไว้นี่ให้หมด ได้
ซึ่งพอถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดมีคนไข้จริงๆแล้วเนี่ย คนไข้จะนอนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะ move ของทั้งหมดนะคะ ไปตรงข้างที่นั่งของเรานะคะ ซึ่ง
แล้วติด
เจ้าหน้าที่พยาบาลจะนั่งตรงนี้นะคะ
รอบนี้ไม่ต้อง
จุ๋มลองขึ้นไปนั่งหน่อยไหม ลองขึ้นไปนั่งซิ สมมุติว่าเป็นเจ้าหน้าที่
เดี๋ยววางไว้หลัง
ดูแลคนไข้ไปขึ้นมา อ่า ของก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ แต่ตอนนี้ระหว่าง standby เราก็ <laughs> จะเอาของขึ้นมาไว้ด้านนี้ก่อน
ถ้า
อันนี้เรา plan ไว้ว่ามีคนไข้สองคนนะคะ
อะไร
เราเลยเอาเปลสนามมาสองใบ
เออ
นะคะ
ก็ไม่ได้นั่นไม่ได้มี
เราก็ถังออกซิเจนนะคะ เราก็เกรงว่าเราก็เลยเอา
คือถ้ามีอะไรด่วน
adapt เอาถังในรถพยาบาลมาด้วยนะคะ
ถ้าต้องการเครื่องด่วนก็
เป็นถังออกซิเจนขนาด E นะคะ นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังนั่ง
เอาของลงไว้พอๆก่อนกันไม่เป็นไร
bye bye นะคะ โอเคก็จะสามารถ care คนไข้ได้นะคะ
แต่ถ้าถ้าไงก็ประสานไป เดี๋ยวผมขึ้นมาเอา